สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย มื้อนี้นะคะทางช่องเฮาจะพามาตาม สูตรหวยรายวันเด็ดๆนะคะ สูตรหวยลาวหวยฮานอยของเซียนประโคนชัย ในงวดวันศุกร์ ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เนาะคะก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะ เลขของเซียนประโคนเฮานะคะก็จะมาให้เบิ่งงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะท่านผู้ชม ว่าเลขของเซียนเฮาเข้าจังใดแน่เนาะค่ะสำหรับงวดวันพุธที่ผ่านมานะคะ เลขเซียนประโคนเฮากะบ่เฮ็ดให้แฟนช่องเฮาผิดหวังนะคะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาผู้ใดที่ได้ติดตามนะคะได้เอาตัวเลขกับเซียนไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะก็คงจะได้โชคได้หมานไปตามๆกันนะคะ เลขเซียนประโคนเข้าตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจเลยนะคะเข้าตรงๆเลยนะคะสำหรับเลขตัวเน้นของเซียนที่เซียนเน้นให้นะคะ คือเลขแปดศูนย์ศูนย์แปดตัวนี้นะคะ กะมาจังๆนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ พ่อมาหอดนะคะ เลข ลาวพัฒนาเนาะค่ะท่านผู้ชมที่เขาตรงๆเลยนะคะมาจังๆนะคะ เลขเซียนกะ มา รัวๆเหมือนเดิมนะคะเขาต่อกันเป็นงวดที่สองเนาะค่ะสำหรับหวยลาวพัฒนาเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมากะเขาเนาะค่ะ งวดนี้กะเป็นงวด ที่สองของอาทิตย์นี้แล้วเนาะค่ะที่เลขเซียนเขาต่อเนื่องนะคะสำหรับหวยลาวพัฒนานะคะเลขสองหกหกสองตัวนี้นะคะเซียนก็จัดให้เน้นๆนะคะท่านผู้ชมหน่อยๆสำหรับเลขเซียน ประโคนชัยเฮานะคะ แล้วก็ เลขอีกชุดหนึ่งที่เขาตรงๆนะคะมาจังๆนะคะ เป็นเลขที่เซียนเน้นให้นำนะคะท่านผู้ชมคือเลขเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดตัวนี้นะคะ เซียนก็จัดให้เน้นๆหน่อยๆนะคะ คือลาว วี ไอ พี นะคะเลขเซียนเฮานะคะ แตกรัวๆนะคะหวยลาว งวดที่ผ่านมานะคะเขาเทิงลาวพัฒนาเขาเทิงลาว วี ไอ พี เลยนะคะสำหรับเลขเซียนประโคนชัยเฮานะคะ สำหรับงวดวันศุกร์นี้นะคะกะมีลุ้นเนาะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเลขเซียนช่องเฮาเนาะค่ะ ถ้าได้เข้าจะเข้าต่อเนื่องเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับหวยลาวพัฒนานะคะแต่ว่าสำหรับเลขห้าน้อยนี่เนาะค่ะกะแตก รัวๆตลอดเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นเลขวิ่งหรือว่าเลขจับคู่เนาะค่ะท่านผู้ชม สำหรับงวดวันศุกร์นี้เนาะค่ะ ผู้ใดที่ตั้งหน้าตั้งตารอเนาะค่ะ กะบ่ควรพลาดเนาะค่ะเฮาก็ได้นัดหมายกับเซียนไว้แล้วว่าจะลงตัวเลขแนวทางดีๆ ให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาได้พิจารณากันคือเก่าเนาะค่ะ ก็จะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดแบบใดนั่น ก็เชิญ เอฟ ซี แฟนช่องเฮา ไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียน ให้เซียน confirm ให้ พร้อมๆกัน ได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับแพรพารวย
ค่ะ ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแพรพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้เฮามีนัดหมายกันนะคะเซียนลงสูตรให้รายวันให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาได้พิจารณานะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมานะคะ
ครับ
เลขเซียนประโคนชัยเฮานะคะ หวยลาวพัฒนาแตกรัวๆเลยนะคะ ต่อสองต่อเนื่องกันสองงวดซ้อนแล้วนะคะสำหรับรอบนี้นะคะเซียน มื้อนี้นะคะ วันศุกร์นี้ถ้าเข้าก็จะเป็นงวดที่สามต่อเนื่องนะคะเซียนกะมีลุ้นนะคะ
ครับ
เพราะว่าเลขเซียนเฮานะคะ ถ้าเข้ามักจะเข้าต่อหลายรอบเนาะคะเซียนหลายงวดค่ะ
ครับ
ค่ะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ดีแล้วนะคะ ค่ะ
ครับ
กะเริ่มต้นที่เลขวิ่งเลขแล่นกันเลยนะคะเซียน
ครับผมต้นที่เรียน
ค่ะ
สอง
ค่ะ
มีสี่มีแปด
มีสองมีสี่มีแปดเหรอคะ
ครับ
สอง มีสี่ มีแปดค่ะ
จับคู่
ค่ะ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งค่ะ
แปดสอง
แปดสองค่ะ
แปดสาม
อืม แล้วก็ แปดสามค่ะ
แปดสี่
แปดสี่ค่ะ
แล้วบ่ได้เอาแปดศูนย์ไว้หน้าหมู่แปดแล้วก็แปดศูนย์
แล้วก็แปดศูนย์ค่ะ
ครับ ต่อไปก็ ศูนย์สี่
ศูนย์สี่ค่ะ
เจ็ดสอง
เจ็ดสองค่ะ
เก้าสอง
แล้วก็ เก้าสองค่ะ
ครับเก้าศูนย์เก้าเอาแปดศูนย์แปดหางบ่หรือเก้า
แปดชุดแปดหางค่ะ
แปดศูนย์แปดหางครับครับ แค่นั้นแหละ
ค่ะ แล้วก็สามตัวนะคะ
สามตัวก็มี แปดศูนย์สี่
แปดศูนย์สี่ค่ะ
เก้า แปดสี่
เก้าแปดสี่ค่ะ
ครับสองชุด
ค่ะสองชุดสองหางเน้นๆคือเก่าเนาะค่ะ เซียน เดี๋ยว ในงวดวันศุกร์นี้นะคะเซียนก็จัดให้หน่อยๆเน้นๆคือเก่านะคะเดี๋ยวหนูขอทวนตัวเลขของเซียนก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเน้นให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาได้พิจารณากันคือเก่า สำหรับงวดนี้ก็แปดชุดแปดหางมีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดศูนย์ ศูนย์สี่ เจ็ดสองแล้วก็เก้าสองถูกต้องบ่คะเซียน
ถูกครับถูก
ค่ะ แล้วก็สำหรับเลขสามตัวนะคะสองชุดสองหางนะคะมีแปดศูนย์สี่กับเก้าแปดสี่นะคะ ถูกต้องนะคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะทีนี้ก็เน้นให้ เอฟ ซี แฟนช่องเราหน่อยค่ะในงวดวันศุกร์นี้ค่ะเซียน
เอ่อสำหรับผู้เน้นก็ มีแปดสอง
เน้นไปที่แปดสองค่ะ
แปดสี่
แล้วก็แปดสี่ค่ะ
แล้วก็ศูนย์สี่
แล้วก็ศูนย์สี่ค่ะ
ก็ เก้าสอง
แล้วก็เก้าสองค่ะ
ครับ
สี่ชุดสี่หางนะคะสำหรับตัวเน้นค่ะ
ครับอีกสี่ชุด
ค่ะ เลขสามตัวล่ะคะ ชอบเท่ากันเหมือนเดิมเน้นๆแล้ว
ครับดูก็พอกัน
ค่ะ เพราะว่าเซียนกระจัดให้หน่อยๆเน้นๆแล้วนะคะสำหรับ วันศุกร์นี้นะคะ กะมั่นใจคือเก่าเนาะค่ะเซียนสำหรับสูตรหวยรายวันค่ะ
ครับ มั่นใจมั่นใจ
ค่ะ
ใจคือเก่าก็ ส่วนส่วนโตก็ส่วนโตก็ชอบพิเศษคือ
ค่ะ
แปดสี่
ค่ะดอกจันไปที่แปดสี่เลยนะคะ มักหลายกว่าหมู่นะคะสำหรับเลขแปดสี่ค่ะ งวดนี้ก็มีลุ้นอีหลีค่ะสำหรับเลขเซียนประโคนเฮานะคะผู้ใดที่ได้ติดตามตัวเลขกับเซียนเฮานะคะก็คงจะรู้นะคะว่าเลขของเซียนถ้าเข้าจะเข้ารัวๆต่อเนื่องหลายงวดนะคะกะงวดนี้ก็อวยพรให้แรงใจ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาคือเก่าค่ะเซียน สำหรับงวดวันศุกร์นี้ค่ะ
สำหรับหวยลาวหวยฮานอย วันศุกร์นี้ก็ขอให้ ขอปังๆเด้อขอให้แตกปังๆทั้งสองตัวสามตัวแล้วก็ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนจงมีโชคมีชัย เฮงๆปังๆทุกผู้ทุกคนร่วมกับแพรพารวยนำก็ขอให้ เฮงๆปังๆเด้อขอให้ ค้าขายดีๆ
สาธุสาธุค่ะ
ขอให้เจริญก้าวหน้า
ค่ะสาธุ
การงานทุกอย่าง
ค่ะ
อ่า
สาธุค่ะเซียนขอให้คำอวยพรของเซียนเป็นจริงนะคะ ขอให้เลขแตกรัวๆนะคะเซียนจะให้ทุกคนได้โชคได้ชัยค่ะ ขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่เซียนมาแบ่งปันให้ช่องแพรพารวยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของเซียนประโคนชัยเฮาในงวดวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบตัวเลขกับเซียนก็หยิบจับไปพิจารณาไปลงทุนได้เลยนะคะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบกับผ่าน ขอเน้นย้ำว่าตัวเลขทุกตัวก็เป็นแค่แนวทาง มีเข้าได้หลุดได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สุดท้ายทั้งช่องก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮามีโชค มีชัย โชคโชคมันมันเฮงเฮงปังปังกันสุขุสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ